ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงพ่ออนันต์ท่านพระอาจารย์สมชายนะครับและคณะสงฆ์ เจริญพรญาติโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ โยมมามือลงก็ได้นะเจริญพร ก่อนอื่นก็ขอ อนุโมทนาญาติโยมเดินทางไกล มาปฏิบัติธรรม แต่อาตมาก็คิดว่าถือว่าเป็นการ ให้กำลังใจพระเจ้าพระสงฆ์ โดยเฉพาะในพรรษานี้ก็มีพระใหม่หลายองค์หลายท่าน ก็เรียกว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะ พูดถึงเรื่องของการปฏิบัติ นะ ที่เรามาตั้งใจมาปฏิบัติ และที่ครูบาอาจารย์ท่านเทศย้ำเสมอก็คือเรื่องของสติ นะ คือสมาธิเนี่ย เอ่อ เป็นส่วนปลายต้นทางก็คือต้องสติสติ นะอย่าง องค์อาจารย์ใหญ่สาย หลวงปู่สาย วัดหนองป่าพงหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ชา ท่านจะเน้นเรื่องของสติอย่างท่านเปรียบเทียบเหมือนกับ เรื่องของหยดน้ำกับสายน้ำ การที่เรา ทำสติ ได้เป็นพักๆก็เหมือนกับที่ว่าเรา กระหายอยากจะดื่มน้ำแต่ว่าน้ำค่อยๆหยด มันก็คงไม่พอแก่ความต้องการ นั้นก็ต้องเปิด ก๊อกน้ำให้มัน ต่อเนื่องจากหยดน้ำก็เป็นสายน้ำ สายน้ำนั้นแหละก็คือสัมปชัญญะ หยดน้ำก็คือสติที่เราระลึกได้เป็นพักๆแต่สายกรรมฐานท่านจะต้องมีเรื่องของสติ ควบคุมจิต โดยมีอารมณ์กรรมฐานกำกับ อย่างเช่นว่า ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆหรือเจริญอานาปานสติ เพื่อเป็นอุบายให้ เกิดการ ต่อเนื่องของสติ จริงๆแล้ว สมัยอาตมาพรรษายังน้อยๆเคยกลับเรียนปรึกษาถามหลวงพ่อ หลวงหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อใหญ่เรา ว่า อารมณ์กรรมฐานในแต่ละอิริยาบถนี่มันยังไงท่านก็บอกว่า เรา มีจริตในอิริยาบถไหนชอบกรรมฐานแบบไหนก็ทำไป นะ แต่ว่าให้สังเกตดูว่าในกรรมฐานที่เราใช้ในแต่อิริยาบถนี่อันไหนจะเหมาะกับจริตเรา ก็เลือกเฟ้นและพยายามใช้กรรมฐานแบบนั้นน่ะ ในทุกอิริยาบถ เพื่อความเข้มข้น นะ เพราะฉะนั้น เรื่องของสตินี่ถ้าไม่มีอุบายมันก็จะยาก นะ การจะไปพูดถึงเรื่องของสมาธิมันก็จะไปทางต้องพูดถึงเรื่องของสติก่อน การที่เรามีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าตามสื่อต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้มีเยอะ ถ้าเรา ฟังบ่อยๆอาจจะได้อุบาย อุบายในการที่เราสามารถจะมาเจริญสติให้เหมาะกับจริตของเรา อย่าง อย่าง ท่านพุทธทาส ท่านก็จะสอนว่า ให้กำหนดสติเรียกว่า จะไม่เคลื่อนไหวร่างกายจนกว่าจะมีสติ หรือแม้กระทั่งว่า เวลาที่เราเกิดความไม่สบายใจแล้วเกิดการถอนลมหายใจ หรือว่ามียาดม ยาดมที่เขาดมจมูก มันก็เป็นอานาปานสติเหมือนกัน นะ เพราะว่าถ้าบอกว่าเราจะมาเจริญอานาปานสติดูลมหายใจ มันเป็นลักษณะของ นามธรรม แต่ถ้าเรา มีอุปกรณ์ช่วย ทำให้เรา สามารถที่จะเจริญสติโดยมี สิ่งที่เป็นรูปธรรม ใครจะพกยาดมที่ดมสูดลมแก้หวัดนั่นแหละ หรืออย่าง เวลาเรา จะลุกจะนั่งนะ ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนกันมานะ ท่านบอกว่าเรานั่งอย่างนี้แล้วเรา จะลุกไปทำธุระ ปกติทั่วๆไปเวลาลุกเราก็ลุกเลย แต่ถ้าผู้มาประพฤติปฏิบัติตั้งใจเจริญสติแล้ว ท่านจะต้องมี การระลึกรู้ตัวก่อนที่จะมีการขยับเคลื่อนไหวร่างกาย โดยที่มีกรรมฐานกำกับว่าเราจะพุทโธแล้วค่อยลุกไป ถ้าเราลุกไปโดยไม่มีสติกำหนดพุทโธให้กลับมานั่งใหม่ นะอย่างนั้น หรือว่าเวลาเราทำงาน อ่านหนังสือจะหยิบหนังสือมาอ่านอ้าวไม่มีพุทโธอ้าวหยิบ วางหนังสือใหม่และหยิบใหม่ จะดื่มน้ำอ้าวลืมอีกแล้ว วางใหม่มีพุทโธแล้วค่อยหยิบน้ำมาดื่ม ก็คือ ลักษณะว่าพยายามหาอุบายในการเจริญสติให้สัมพันธ์กับ ชีวิตประจำวันของเราที่เราต้อง ใช้ชีวิตกันอยู่แล้ว การที่เรามาประพฤติปฏิบัติที่วัดมาบจันทร์นี่ เป็น เวลาเวลาแค่เป็นครั้งเป็นคราว เราก็หาอุบายในการที่เราจะไปประพฤติปฏิบัติหลังจากที่เรากลับไปที่ที่พักของเราที่บ้านของเราที่ประเทศของเรา เพราะว่าการเจริญสติพูดง่าย แต่ว่าทำยาก ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจมาก แต่ถ้าทำได้แล้ว อาจจะมีสภาวธรรมอย่างเช่นว่าเกิดความ อิ่มเอิบเบิกบานเกิด อย่างภาษาธรรมะก็เรียกว่าปิติ อาจจะเกิด น้ำตาไหลขนลุกขนพองหรือเกิดความสู้ซ่าขนลุกนะ เคยอ่านหนังสือของท่านพ่อลีวัดอโศการามที่เป็นลูกศิษย์องค์ต้นองค์ต้นๆของหลวงปู่มั่น ท่านจะเน้นเรื่องของอานาปานสติมากนะ ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับว่า ลมหายใจเนี่ยเหมือนกับสายไฟสายไฟที่เขาเดินไปที่ดวงไฟหลอดไฟ นะ ลมหายใจเหมือนสายไฟ สติก็เหมือนดวงไฟ ถ้า สายไฟดีดวงไฟก็จะสว่าง ความหมายก็คือว่าถ้าเราสามารถดูลมหายใจได้ดี เจริญ เดินลมหายใจ สติก็จะดี นะ อาจจะเกิดสภาวะธรรมเกิดปิติบ้าง ถ้าถ้ายิ่งมีสภาวะธรรมเกิดปิติก็จะยิ่งเกิด ความ ตั้งใจ เริ่มเห็นผล ท่านครูบาอาจารย์บางองค์บางท่านท่านบอกว่าการภาวนาต้องมีปิติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ไม่อย่างนั้นทำไปก็ดูจะรู้สึกว่ามันเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆมันไม่ค่อยสดชื่น แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าถ้าเราทำเหตุแล้วผลต้องย่อมเกิด หรืออย่างน้อยที่สุด การที่เราตั้งใจที่จะเจริญสติ อย่างบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาวัดมาบจันเนี่ย นะอย่างน้อยความตั้งใจเราดีมันต้องเกิด อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจอย่างน้อยเราก็ได้มาที่นี่ นะ เรื่องของ ผลของการปฏิบัติเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านไม่ให้เปรียบเทียบ เพราะว่า แล้วแต่วาสนาทำกันมาอย่าไปเปรียบเทียบเอาเป็นว่าถ้าเรา ตั้งใจที่จะทำแล้วมันย่อมต้องเกิดผลที่ดีแน่นอนหรืออย่างน้อยที่สุด ก็จะเป็น อุปนิสัย สืบต่อไปให้เรา ได้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อเนื่องอาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะเดือนหน้าปีหน้าสิบปียี่สิบปี อย่างน้อยที่สุดก็คือเราตั้งใจต้องได้ของดีแน่นอน แล้วการที่เรา มาปฏิบัตินี่อย่าลืมในเรื่องของ อย่างที่หลวงพ่อท่านเทศเรื่องให้เห็นภายในวัฏสงสาร ในความเห็นของอาตมาเนี่ยการที่เราจะปฏิบัติ แล้วเกิดสภาวะธรรมบางที ฟังญาติโยมบางทีจะเก่งกว่าพระโดยซ้ำไปเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร คืออะไร คือเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตาย บางองค์บางท่านฟังเทศท่านท่านบอกว่าการที่เรา ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของอุณ ฤดูกาลจะฝนตกจะแดดออกหรือจะหนาว นะ ในคือเรารับได้กับความเป็นธรรมชาติ ภูมิประเทศที่มันเปลี่ยนไป อย่างเนี้ยตอนนี้ฝนกำลังตกเราก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาฝนตกเราก็กางร่ม นะ หลบหาที่หลบฝนเอา ท่านว่าถ้าเราสามารถดำเนินชีวิตได้เหมือนกับ สภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล นะชีวิตเราก็ไม่น่าจะทุกข์มาก เพราะเราเพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เกิดแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วต้องเจ็บเจ็บแล้วต้องตาย ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงผ่าน บรรยากาศที่ ที่ว่าต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตาย แม้กระทั่งตัวพวกเราเอง จะให้อยู่ยงอยู่จนแข็งแรงไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายคงเป็นไปไม่ได้ นะ นั้นถ้า ถ้าเรา ทำจิตทำใจของเราให้เหมือนดัง สภาพอากาศที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาล นั่นแหละ เราก็คงจะไม่ทุกข์มาก เนี่ย อันนี้ก็ได้จากการที่ฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์นะ บางทีเป็นเรื่องใกล้ๆตัวแต่ว่า ถ้าเราน้อม เข้ามาสอนจิตสอนใจเรา ก็เชื่อว่าการดำเนินชีวิตของเราก็คงจะไม่ทุกข์ยากมาก เรียกว่าได้ปัญญาด้วย ได้เจริญสติสมาธิปัญญา นี่คือแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา อุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราประพฤติปฏิบัติได้ง่าย ก็คือความเป็นอยู่ของเราที่เรียบง่าย กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่าย เหมือนอย่างที่พวกเรา มาจากต่างประเทศนะมาจากบ้านมาจากแดนไกล ตั้งใจที่มาประพฤติปฏิบัติในคอร์สปฏิบัติธรรมที่วัดมาบจันทร์แห่งนี้ เราอาจจะไม่คิดว่ามาแล้วจะต้องเจอฝนตกทั้งวันเนี่ยวันนี้ตกทั้งวันนะ แล้วถ้าเรา ฟังเทศน์ฟังธรรมว่าท่านบอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของดินฟ้าอากาศ เคยฟังเทศน์หลวงตามหาบัวท่านบอกว่า คนประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ เหมือนกับว่าถ้าฤดูร้อน หรือว่าไม่ร้อนแผดเผาไม่หนาวจนเกินไป หน้าหน้าร้อนก็มีเครื่องทำความความเย็น หน้าฝนก็มีร่มกันฝน หน้าหนาวก็มีผ้าห่มกันหนาว นะ ดังการที่เรา มาเจริญสติฝึกสมาธิเจริญปัญญาก็เพื่อจะได้มี มีอุปกรณ์ป้องกันจิตใจของเราไม่ให้ทุกข์ร้อนไปตาม สภาพ ความวุ่นวายของโลกใบนี้ นะ แล้วว่าไปแล้วโดยสถิติเนี่ย นับวันโลกจะเจริญมาก แต่ว่า ในภาษาบาลีคำว่าโลกโลโก จริงๆความหมายแปลว่ามืด นั้นคำว่าเขาบอกว่าโลกเจริญก็คือความมืดเจริญ มืดในที่นี้หมายถึงว่าจิตใจมีแต่ความมืดมนจิตใจคนมีแต่ เห็นแก่ตัวกันมากขึ้น ไม่ค่อยมีน้ำจิตน้ำใจเหมือนกับสมัยก่อน คนสมัยก่อนเนี่ยความเป็นอยู่เขาไม่ได้มีความสะดวกสบายเหมือนกับทุกวันนี้หรอก แต่แปลกไหมว่าคนสมัยก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเขามีน้ำจิตน้ำใจกันเนาะ เดี๋ยวนี้เนี่ย เจริญมาก ความเป็นอยู่สะดวกสบาย แต่ผู้คนดูเหมือนเห็นแก่ตัวไม่ค่อยอยากจะอะไรกัน ตัวใครตัวมันว่างั้นเถอะ เป็นอย่างนั้น งั้น โอกาสที่เราจะต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนมากๆเนี่ย เป็นไปได้ว่าเราคงจะเจอคนที่ไม่ดีมากกว่าคนดี เป็นเป็นอย่างนั้น งั้นถ้าเราสามารถที่จะ ใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความเรียบง่าย นะ พออยู่พอเป็นพอไปถ้ามีอะไรมากมายจนล้นเกินแล้วก็แจกจ่ายเพื่อ เพื่อแผ่ไปถึงคนอื่น นึกถึงคำท่านพุทธทาสบอก สมมติว่าถ้าเรามีอาหารมื้อนี้ เรากินมื้อนี้ก็อิ่มอิ่มอิ่มถึงแค่พรุ่งนี้ แต่ถ้ามื้อนี้ไอ้ที่ที่เรารู้สึกว่าอาหาร ความข้าวของเครื่องใช้ที่เรามีจนล้นเกินเนี่ย เราเราบริจาคให้คนอื่นอิ่มถึงปัจจุบัน ขมมากนะ ถ้าเรากินมื้อนี้ก็อิ่มอิ่มตอนนี้แต่ถ้าเอาอาหารที่ที่เราเราคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นเนี่ยให้เขาไปเราอิ่ม อิ่มจนถึงปัจจุบัน ก็คือความรู้สึกที่เผื่อแผ่มีน้ำจิตน้ำใจ ซึ่งจริงๆตรงส่วนนี้มี ในในพุทธภาษิตพระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนเหมือนกัน ท่านบอกว่าให้เพิ่มความสละออกให้มาก ลองดูถ้าเกิดว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่าง นะ มีแล้ว สะสมอย่างเดียวแล้วไม่ให้ใครเลย ต้องเป็นภาระในการดูแลรักษาแน่นอน แต่ถ้า ถ้าเรามีรู้สึกว่าพอพอพอสมควรแล้วไอ้สิ่งที่มันจะ มีมากเกินความจำเป็นก็บริจาคแจกจ่ายให้ผู้ที่เขารู้สึกว่าจะมีความจำเป็น มีความต้องการจำเป็นกว่าเรา เหมือนอย่างเราได้รับข่าวคราวว่าคนนู้นคนนี้บริจาคสิ่งของเงินทอง เรารู้สึกดีไหมอืม แล้วเราล่ะเราเคยที่จะบริจาคให้ทาน กับคน ทั่วๆไปบ้างหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้นี่แหละถ้าเรามีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สิ่งที่ย้อนกลับมาก็คือ ใจของเราจะดีขึ้น คนทั่วๆไป นะพูดถึงเรื่องของการบริจาคให้ทานเนี่ย ถ้ามองผิวเผิน ให้แล้วเหมือนเหมือนจะเสียไป แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกการให้แบบนั้นเนี่ย ถ้าในหลักพระพุทธศาสนาท่านว่าให้เพื่อสละความเห็นแก่ตัวให้แล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือจิตใจที่มี มีคุณธรรมมีความเมตตาจิตใจที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นในหลักพระพุทธศาสนาท่านถึง ต้องมีทาน มีศีลและมีภาวนานี่แหละ แต่คนทั่วทั่วไปบางทีอาจจะเน้นภาวนาไปเลย ทานก็ไม่รู้จะยังไง ศีลอาจจะไม่ไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่แต่สิ่งเหล่านี้แหละมันก็ควบคู่ไป ด้วยกัน ถ้าเราสามารถที่จะเข้มข้นในเรื่องของทานศีลภาวนา หมั่นเจริญสติ สมาธิปัญญา โดยมี อุบายเรียกอุบายในการประพฤติปฏิบัติ ความก้าวหน้าของเราน่าจะมีมากขึ้นหรืออย่างน้อยที่สุดเรายังทำไม่ได้ อย่างน้อยก็เป็น เป็นข้อมูลเอาไว้ในจิตในใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราเรา เราถึงเวลาที่เราอยากจะตั้งใจปฏิบัติก็จะมีข้อมูลในการที่ว่าเราจะมาปฏิบัติอย่างเช่นว่าเนี่ย ต่อไปเมื่อก่อนถ้าเราหิวน้ำแล้วก็รินน้ำแล้วก็ดื่มเลย แต่ถ้า ถ้าเราฟังเทศน์ฟังธรรมหลวงปู่ชาบอกว่าเจริญสติให้เหมือนหยดน้ำกลายเป็นสายน้ำ นั่นแหละตรงนั้นแหละจะเริ่มเกิด สมาธิ คำว่าสติ กับสัมปชัญญะเนี่ยมันเนื่องกันอยู่มันไม่ใช่คำเดียวกันสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อม ท่านพุทธทาสกันยังบอกว่า สัมปชัญญะไปจากสติที่ต่อเนื่องจนเป็นสัมปชัญญะ นั้นครูบาอาจารย์ถ้าเราฟังเทศน์บ่อยๆท่านจะเน้นเรื่องสติอย่างเดียวเลย สติ สติแบบ แบบแบบที่จะต้องมีความเข้มข้นนะไม่ใช่สติแบบที่หลวงปู่ชาท่านบอกว่าสติชีวิตฆราวาสก็ต้องมีสติแหละแต่ว่า สติแบบนั้นเป็นลักษณะของสติแบบแมวจับหนูมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ หนู แมวมันหิวมันก็จะจับหนูกินนั่นแหละ แต่ว่าถ้าในแง่ของการประพฤติปฏิบัติแล้วจะต้อง มากกว่านั้น เคยเคยมีหนังสือธรรมะเล่มหนึ่งของครูบาอาจารย์ ท่านตั้งชื่อปกหนังสือว่า ฮัลโหล รู้สึกตัวหรือเคยชินมาเล่นโยมมีมีสายโทรศัพท์เข้ามา แล้วก็ฮัลโหล แต่ท่านท่านเอาคำนี้นะมาตั้งชื่อปกหนังสือธรรมะท่านว่า ฮัลโหล แล้วก็มีโน้ตไว้ว่ารู้สึกตัวหรือเคยชิน ส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยเป็นความเคยชินซะมากกว่าแต่ถ้าเป็นผู้ฝึกประพฤติปฏิบัติท่านจะตั้งสติไว้อ๋อมีคนโทรมา ต้องพยายามประคองจิตว่าเราจะไม่คิดแสสายว่าใครเนาะโทรมามีธุระอะไรเรื่องดีเรื่องร้าย ส่วนใหญ่คนจะคิดปรุงไปก่อนแต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติแล้วก็ พอเสียงโทรศัพท์เข้าเราก็จะตั้งจิตว่าอืม เป็นแค่เสียงอย่าเพิ่งไปปรุงแต่ง ถ้าไปปรุงแต่งแล้วทีนี้ก็วุ่นวายใหญ่แล้ว เป็นอย่างนั้น งั้นถ้าเราสามารถดำเนินชีวิตของเราบนพื้นฐานของความเรียบง่าย ตั้งสติเอาไว้ก่อนเวลามีเหตุการณ์อะไรเข้ามากระทบจิตกระทบใจ มันจะไม่ค่อย วุ่นวายเท่าไหร่เพราะว่าเรา เรารักษาจิตรักษาใจของเราได้อย่างที่หลวงพ่อนั้นท่านเทศอยู่บ่อยๆเรื่องไม่ยินดีไม่ยินร้าย จริงๆคำว่าไม่ยินดีไม่ยินร้ายถ้าเรารักษามารถประคองจิตของเราให้อยู่บนความ ความความเป็นปกติได้จริงๆตรงนั้นครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าก็เป็นสมาธิในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ถ้าคนที่ไม่มีสติไม่มีสมาธิ จะฟุ้งไปแล้วจะปรุงไปแล้ว ไม่สามารถประคองจิตบนบนความเป็นกลางได้ ถ้าใครสามารถวางจิตให้เป็นกลางได้บ่อยๆเวลามีเหตุการณ์มากระทบไป มันก็จะรู้สึกตัวได้มากขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อน มีอะไรก็ เรียกว่ารุ่มร้อนไปตามอารมณ์ที่เข้ามากระทบ หลวงปู่ชาท่านเคยท่านเปรียบเทียบเหมือนกับ เหมือนกับใยแมงมุมนะ ถ้ามีอารมณ์เข้ามากระทบ กระทบใยแมงมุมแมงมุมก็จะไม่วิ่งเข้าจับไอ้ตัวแมลงนั้น แล้วก็ไปไปไปอยู่ตรงตรงตรงเป็นกลาง คอยคอย คอยหาเหยื่อว่างั้นเถอะ ท่านว่าอารมณ์ อะไรอารมณ์เหมือนแมงไม้จิตใจเหมือนแมงมุมท่านเปรียบเทียบเหมือนอารมณ์เนี่ยอารมณ์ที่มากระทบเหมือนแมลงไม้ จิตใจเราเหมือนแมลงมุมคืออยู่อยู่ตรงตรงใยแมงมุมตรงกลางนั่นแหละรอรอให้เหยื่อมากระทบ แล้วก็จับกินเป็นอาหาร อารมณ์เหมือนแมลงไม้จิตใจเหมือนแมลงมุม คือ ที่ที่จะต้องเน้นเรื่องของสติก็เพื่อตรงนี้แหละเพื่อให้มีกำลังของจิตในการประคับประคอง จิตใจของเราให้ไม่วุ่นวายไปกับอารมณ์ที่นับวันจะมีมาก ทั้งอารมณ์ของเราเองด้วยในอดีต อารมณ์ความต้องการของเราและก็ผู้คนที่ต้องเกี่ยวข้อง นั่นถ้าเป็นเรื่องของนักปฏิบัติแล้วจะพยายามรักษาจิตอะไรถ้าไม่ต้อง จะไปเกี่ยวข้องผู้คนมาก อย่างเนี้ยเรามามาเข้าคอร์สเข้มข้นที่วัดมาจันนี้ถ้าเรา วางจิตวางใจดีวางตัวดีคือไม่พยายามคลุกคลีไม่พูดมากพยายาม ทำตัวเป็นคนผู้เดียว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเกิดมาคนเดียวเราก็ต้องไปคนเดียว เข้าใจไหม เราไม่ได้ว่าเกิดมานู่นแล้วเวลาจะเป็นอะไรไปหรือคนจะตายไปต้องเอาญาติพี่น้องไปด้วยไม่มี งั้น เราก็ต้องฝึกเราตั้งแต่ ยังมีสติสัมปชัญญะที่ดี เพื่อว่า ต่อไปมีเหตุการณ์ขึ้นมาจะต้องอยู่บน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย นะอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ ญาติพี่น้องคุณหมอพยาบาลเขาแค่มาเยี่ยมไข้มาดูแลเรา แต่คนที่ต้องดูแลก็คือตัวเราเองเพราะเราต้องอยู่บนเตียงนั้นจนกว่าจะหาย หรือถ้าไม่หายก็ต้องไปเกิดใหม่ มันเป็นอย่างนั้นถามว่า มันเป็นเรื่อง ที่มันจะต้องเจอกันทุกคนทั้งทั้งที่เราอาจจะไม่อยากปรารถนาแต่มันก็ต้องเจอ แล้วแต่วาสนาบารมีบุญกรรมทำทำมาเป็นอย่างนั้น นั้น ก็เลย ให้ แง่คิดให้อุบายเท่าที่ได้ ศึกษามานะอยากจะเน้นย้ำว่าการที่เราจะเจริญสติมันต้องมีอุบายเหมือนกันนะ ก็คือ พยายามทำสติให้ สัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเรา ที่เราต้องใช้ชีวิตในแต่ละคนนะมีไลฟ์สไตล์ของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบนอนนอนดึกบางคนชอบนอนแต่หัวค่ำ บางคนชอบอาหารรสจัดบางคนชอบอาหารรสจืดอย่างเงี้ย ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นโอกาสเราเวลาเราฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์ท่านก็พูดกลางๆเลยแต่ว่าเราก็ต้องน้อมเอาให้เป็นอุบายของใครของเรา ถ้าอย่างเนี้ยเราสามารถที่จะไปดัดแปลงให้เป็นการประพฤติปฏิบัติเป็นอุบายของเราเองได้ดีกว่า และโดยเฉพาะเรื่องของการฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย องค์หลวงตามหาบัวท่านเทศเน้นมากเลยบอกภาคปฏิบัติสำคัญอันดับหนึ่งก็คือเราปฏิบัติไปด้วย และฟังเทศน์ไปด้วย เหมือนครูบาอาจารย์ท่านพาเราเดินแล้วก็ด้อมด้อมเดินตามท่าน มาเนี่ย จะไปจะไปได้ได้ได้ดีดีกว่าปฏิบัติเอง งั้นท่านถึงเน้นมากเรื่องของการฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติพร้อมกับฟังเทศน์ไปด้วย จะฟังนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็แล้วแต่ มันเป็นอย่างนั้น แล้วสิ่งที่ได้ก็คือเราอาจจะได้อุบายแล้วมาสอนจิตสอนใจของเรา และที่ยิ่งถ้าเราเกิดสภาวธรรม ก็ยิ่งเกิดกำลังใจ นะ เป็นอย่างนั้น แล้วโดยเฉพาะ การใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็นับวันว่าเศรษฐกิจมันก็จะลำบากหน่อย ถ้าเราเราถือว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส แล้วก็ การหาอยู่หากินก็ เบาๆเบาเบาๆบางๆบ้างแล้วก็เอาจิตเอาใจของเรามีเวลาเนี่ยก็มาปฏิบัติธรรมมันอย่างมาแบบนี้แหละอืมเรียกว่ามาให้กำลังใจพระเจ้าพระสงฆ์มีบทใหม่หลายท่าน อืม เนี่ย บางองค์บางท่านอาจจะอยู่ก็ได้ก็ได้ เห็นญาติโยมอุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเราอยู่เมืองไทยแท้ๆ จะได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อไม่ให้เป็นที่ละอายขายหน้าแก่ญาติโยมที่บินข้ามน้ำข้ามทะเลมา งั้นการปฏิบัตินี้ถือว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ งั้นก่อนจะจบก็ในฐานะ พอมีฟังเทศน์ฟังธรรมมาเยอะแต่ก็ปฏิบัติไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก พอมีอุบายเล่าสู่กันฟัง นะก็น้อมนำเอา ไปเจริญ เน้นเรื่องสติ ก็คิดว่าคงจะเกิดผลไม่มากก็น้อยกับการไปปฏิบัติของเรา นะก็ขอ จบ ธรรมบรรยายให้ญาติโยมมีความเจริญสุขทั้งทางโลกและทางธรรมนะ ขออนุโมทนาเจริญพร